อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากตั้มคนรักผึ้งโพรงป่านะครับ
แล้วนะครับ วันนี้นะครับรังนี้ เราจะมา จัดลงคอนนะครับนั่นครับ เรามาจัดลงคอน นะครับแล้วก็เก็บผลผลิตรังแรก เก็บผลผลิตรังแรกของการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับอันนี้ยังไม่ถึงเดือนห้านะครับเราก็จะเริ่มเก็บผลผลิตแล้วเพราะว่ารังนี้ รังนี้ค่อนข้างใหญ่แล้วครับแล้วก็อายุเยอะนะครับ รังนี้เข้าตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วของปี อ่าสองพันสิบ ตั้งแต่ปีหกสองนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาดู แล้วก็จัดลงคอนแล้วก็เก็บน้ำหวานครับมาดูซิว่ามีน้ำหวานเยอะไหมเดี๋ยวลองเปิดดูนิดนึงครับ รังนี้มีน้ำหวานแล้วนะครับแต่ว่า ก็ ย้ายรังไปบ้างแล้ว ย้ายรังไปบ้างแล้วแล้วเดี๋ยว เราเอา เก็บผลผลิตแล้วก็จัดใส่คอนกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับ แต่ว่าตัวเริ่มน้อยแล้วครับเพราะว่าน่าจะย้ายรังไปแล้ว นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยว มาเก็บผลผลิตกัน นะครับ ตัวเริ่มน้อยแล้วแสดงว่าเขาย้ายรังออกไปแล้ว เอาแล้วนะครับ
ยกไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นป่ะ ลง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 
รังร่วงนะครับ
หนักเลย
นี่เห็นปะ
อืม
หลอดนางพญาเต็มเลยครับ
เออนางพญาไปแล้วอ่ะ
เขาย้ายรังไปแล้วนะครับ ดูฮะ หลอดนางพญาเต็มเลย ปล่อยแล้วไม่ต้องเป่าแล้ว นี่ครับ น้ำหวานก็มีนะครับ โอเค
โอ้ขวดน้ำหวานติดอยู่ที่เต็มเลย
จัดการครับ เอาเอาในรังออกก่อน เอาน้ำหวานในรังออกก่อน
นี่ อืมพุ่งปัดนี่
ดูนางพญาด้วย
ไม่ได้ทำนี่ใส่ก่อนหรอก
เอาในรังออกก่อนดิ
ระวัง ไม่ตั้งให้มันตรงๆ
มันลื่นอ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดการรังนี้กันก่อนนะครับ
มีก็คมคม
ทำฝานี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝาที่มีขอบเนี้ย
มันพลิกเกินนะใช่ป่ะ
ไม่มันมีดแตะไม่ได้
ต้องมาปาดทางนี้เปล่า มันปาดผิดฝั่งอ่ะมาปาดตรงนี้ไปหา
เหมือนกันแหละ
ไม่นี่คือเอียงทางนี้ไง
มันลื่นเนี่ย
แล้วโต๊ะมันเอียงอ่ะวางโต๊ะตรง เออ
หันกล้องมาหาหน่อย
วางกับพื้นก็ได้ วางพื้นไหมล่ะ เออ
เห็นนางพญาไหม
เจอกระพู
มีกำลังแก่ๆอย่างนั้นเลย
ก็หลังมันแก้แล้วดิเพราะถึงว่าเสียงว่ามันจะย้าย เลือกหลังที่มีตัวอ่อน มีไหม
ไม่มีเลย
มันไปทอดตัวหมดแล้วอ่ะ มันถึงไม่ค่อยดูเท่าไหร่ด้วยไงถึงมาวางนะ
อันนี้เราก็เสร็จภารกิจนะครับ หานางพญาไม่เจอนะครับลุ้นว่าอยู่ไหม
จริงวะ ใช่กับเขาเลยรัง ขอข้าวเช่าหน่อย
โอเคนะครับเสร็จภารกิจเดี๋ยวเรามาดูว่าผึ้งของเขาอยู่ต่อไหม เสร็จภารกิจครับ ผลงานครับ ผลงานรวงผึ้งสดๆน้ำหวานทั้งนั้นเลยครับดูครับ นี่ครับ เฮ้ย นี่ครับกินครับอ่า นี่ฮะ กินนะครับ อืม หวานมาก อร่อยมากเลยครับ หืม สุดยอดครับ ใครไม่ลองไม่รู้ครับ นี่คือการเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับใครๆก็เลี้ยงได้ ผลผลผลิตอร่อยมากครับ โอเคครับ